สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องที่นำเสนอเหตุการณ์บ้านเมืองและความเคลื่อนไหวของการเมืองไทย ฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆครับ
จับตาดีลลับหรือแค่ลมพัดหวน เมื่ออภิสิทธิ์เวชชาชีวะส่งสัญญาณไม่ปิดตายโอกาสร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทย ท่ามกลางบรรยากาศการเมืองที่เริ่มเปลี่ยนทิศ สัญญาณนี้ไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ แต่คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่อาจสั่นสะเทือนขั้วอำนาจเดิม การขยับตัวครั้งใหญ่ของอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ในครั้งนี้ มีนัยยะลึกซึ้งเพียงใด และฝั่งเพื่อไทยที่กำลังเดินหน้ากวาดคะแนนเสียงในพื้นที่ยุทธศาสตร์อย่างเชียงใหม่ จะรับลูกอย่างไร วันนี้เราจะมาแกะรอยยุทธศาสตร์ก้าวข้ามความขัดแย้ง ผ่านมุมมองของนักบริหารรุ่นใหม่ และนโยบายที่หวังจะเปลี่ยนโครงสร้างประเทศ นี่คือบทวิเคราะห์เจาะลึกที่คุณห้ามพลาด เพราะคำตอบของคำถามที่ว่า ใครจะจับมือกับใคร อาจซ่อนอยู่ในรายละเอียดของการลงพื้นที่ครั้งล่าสุดนี้เอง ท่ามกลางบรรยากาศวันเด็กที่ดูสดใสในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ เสียงหัวเราะของเด็กๆ และความคึกคักของกิจกรรมตามสถานที่ต่างๆ ดูเหมือนจะเป็นเพียงฉากหน้าของความเคลื่อนไหวทางการเมืองที่เข้มข้น และร้อนแรงที่สุดครั้งหนึ่งในรอบปีครับ ในขณะที่คุณยศชนันและทีมงานพรรคเพื่อไทย ลงพื้นที่เยี่ยมชมสเต็ป เอส ที อี พี มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เพื่อรับฟังเสียงของคนรุ่นใหม่และกลุ่มสตาร์ทอัพ แต่สปอตไลท์ทางการเมืองกลับพุ่งเป้าไปที่ประเด็นการสัมภาษณ์ล่าสุดของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ที่ออกมาประกาศชัดเจนว่าไม่ปิดกั้นการร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทย ข้อความนี้เสมือนแรงกระเพื่อมในบ่อน้ำที่นิ่งสนิทมานาน ทำให้คอการเมืองต้องกลับมาตีความกันใหม่ว่า พรมแดนของอุดมการณ์ที่เคยขีดเส้นแบ่งไว้หนาเตอะนั้น บัดนี้กำลังถูกกัดเซาะด้วยความเป็นไปได้ทางการเมืองรูปแบบใหม่หรือไม่ บรรยากาศที่เคยตึงเครียดกลับกลายเป็นสิ่งที่ทางพรรคเพื่อไทยเรียกว่า บรรยากาศที่ดี ซึ่งคำคำนี้มีน้ำหนักมหาศาลในเชิงรัฐศาสตร์ มันไม่ใช่แค่คำชมตามมารยาท แต่มันคือการเปิดประตูหรือ Open Door Policy สู่การเจรจาในอนาคตที่ก้าวข้ามผ่านวาทกรรมเก่าๆ สู่การมองหาจุดร่วมบนกระดานนโยบายที่ทุกฝ่ายอ้างว่าทำเพื่อประชาชน หากเราย้อนมองกลับไปในอดีต การที่ชื่อของอภิสิทธิ์และเพื่อไทยจะมาอยู่ในประโยคเดียวกัน ในฐานะพันธมิตรนั้น แทบจะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยครับ แต่วันนี้สถานการณ์เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เมื่อคุณอภิสิทธิ์ให้สัมภาษณ์ส่งสัญญาณบวก บรรยากาศทางการเมืองจึงอบอวลไปด้วยคำถามถึงความเป็นไปได้ในการจัดตั้งรัฐบาลสูตรใหม่ การที่คุณยศชนันออกมาตอบรับว่านี่คือบรรยากาศที่ดี สะท้อนให้เห็นว่าเพื่อไทยเองก็มีท่าทีที่ยืดหยุ่นมากขึ้น การเมืองไทยในชั่วโมงนี้ไม่ได้สู้กันด้วยความโกรธแค้นในอดีตเพียงอย่างเดียว แต่มันคือการคำนวณตัวเลขและนโยบายที่ลงตัว หากเพื่อไทยได้รับโอกาสเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลจริงๆ เป้าหมายหลักของพวกเขาคือการดึงทุกส่วนของสังคมให้เดินต่อไปได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปากท้องหรือหนี้สิน ผ่านสถาบันการเงินอย่างธนาคารออมสินที่ถูกหยิบยกมาพูดถึง ในฐานะกลไกประคองชีวิตประชาชน สิ่งเหล่านี้คือฐานรากที่เพื่อไทยพยายามปูทางไว้ เพื่อบอกว่า ใครก็ตามที่พร้อมจะก้าวไปในทิศทางเดียวกัน เรายินดีต้อนรับ นี่คือยุทธศาสตร์การเมืองแบบ pragmatism หรือเน้นผลสัมฤทธิ์มากกว่าตัวบุคคล ซึ่งถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่คุณต้องจับตาดูให้ดีว่า การไม่ปิดกั้นของอภิสิทธิ์จะนำไปสู่การทลายกำแพงความขัดแย้งที่ฝังรากลึกมานับทศวรรษได้จริงหรือไม่ ในมุมมองของพรรคเพื่อไทยที่ถ่ายทอดผ่านคุณยศชนัน ความยินดีที่จะร่วมมือกับทุกภาคพันนั้น มีเงื่อนไขสำคัญเพียงข้อเดียวนั่นคือ แนวทางนโยบายต้องเป็นไปในทิศทางเดียวกัน นี่คือไม้ตายที่ใช้ในการเจรจาทางการเมืองครับ หากมองลึกลงไปในรายละเอียด นโยบายที่พรรคเพื่อไทยชูเป็นธงนำคือ การยกเครื่องการศึกษา และการก้าวไปสู่เศรษฐกิจมูลค่าสูง เพื่อไทยมองว่าการศึกษาไม่ใช่เรื่องในห้องเรียน แต่มันคือรากฐานของ critical thinking หรือการคิดอย่างมีวิจารณญาณในยุคที่ เอ ไอ เข้ามามีบทบาทสำคัญ การปลูกฝังสิ่งนี้ให้กับเด็กตั้งแต่วัยแรกเกิด ไปจนถึงระดับมหาวิทยาลัย คือการสร้างประชากรที่มีคุณภาพเพื่อรองรับโลกอนาคต ดังนั้น หากพรรคการเมืองใดก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นพรรคของคุณอภิสิทธิ์หรือพรรคอื่น ๆ มีเข็มทิศนโยบายที่มุ่งเน้นการแก้ปัญหาปากท้อง การสร้างเครื่องยนต์เศรษฐกิจใหม่ และการใส่ใจสิ่งแวดล้อมเหมือนกัน ประตูสู่ทำเนียบรัฐบาลก็เปิดกว้างเสมอ การเน้นย้ำเรื่องเครื่องยนต์ใหม่หรือ New Engine ทางเศรษฐกิจนี่เอง ที่เป็นจุดร่วมที่ทำให้พรรคการเมืองต่างขั้วอาจจะมาบรรจบกันได้ เพราะในท้ายที่สุดแล้ว
ทุกพรรคต่างก็ต้องตอบคำถามประชาชนให้ได้ว่า จะพาประเทศออกจากกับดักรายได้ปานกลางได้อย่างไร ความน่าตื่นเต้นยิ่งทวีคูณ เมื่อเรามองไปที่การลงพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งถือเป็นเมืองหลวงทางการเมืองของเพื่อไทย การประกาศเป้าหมายกวาดทั้ง สิบ เขต ไม่ใช่เรื่องเกินจริงในสายตาของนักบริหารอย่างคุณยศชนัน โดยเฉพาะในเขตเมืองที่เดิมทีอาจจะมีภาพลักษณ์ของความยากลำบากในการรักษาพื้นที่ แต่การส่งหมอโจ้เข้ามาชิงเก้าอี้ คือการเดินหมากที่ผ่านการคิดคำนวณมาอย่างดี หมอโจ้ไม่ได้มาแค่ในฐานะนักการเมือง แต่มาพร้อมกับประสบการณ์ในภาคบริการและร้านอาหาร ซึ่งเข้าใจหัวใจของคนเชียงใหม่ที่เป็นเมืองท่องเที่ยวและบริการเป็นอย่างดี การสื่อสารกับคนรุ่นใหม่ผ่านแนวคิดประเทศรายได้สูง และการนำนวัตกรรมมาขับเคลื่อนประเทศ คือสิ่งที่เพื่อไทยมั่นใจว่าจะมัดใจชาวเชียงใหม่ได้อยู่หมัด แม้จะมีการขยับเปลี่ยนตัวผู้สมัครในบางเขต แต่นั่นถูกอธิบายว่าเป็นเรื่องของความลงตัวและประสบการณ์ที่จะมาตอบโจทย์ความต้องการของพื้นที่จริง ๆ ความมั่นใจนี้สูงถึงขนาดที่ว่าไม่มีความกังวลต่อกระแสข่าวลบ หรือประเด็นเรื่องธุรกิจสีเทาที่พรรคอื่นพยายามขุดคุ้ย เพราะพวกเขาเชื่อมั่นในกระบวนการตรวจสอบและกฎหมายที่เป็นธรรม นี่คือภาพสะท้อนของพรรคที่กำลังอยู่ในช่วงขาขึ้น และพร้อมจะชนในทุกสนาม แต่คำถามที่หลายคนยังสงสัยคือ จุดพลิกผันที่อาจเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาบนเส้นทางการเมืองไทย ความมั่นใจในการยกจังหวัดเชียงใหม่ และการเปิดประตูรับอดีตคู่แข่งอย่างอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ อาจเป็นดาบสองคมได้เช่นกัน หากกองเชียร์สาย hardcore ของทั้งสองฝั่งไม่เห็นด้วยกับดีลที่กำลังจะเกิดขึ้น การเมืองที่เน้นนโยบายและการนวัตกรรมอย่างที่เพื่อไทยพยายามนำเสนอนั้น จะสามารถก้าวข้ามความรู้สึกส่วนตัวของผู้คนได้จริงหรือ คุณยศชนันพยายามทำให้เห็นว่า การลงพื้นที่หาเสียงครั้งนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องของการขอคะแนน แต่คือการโชว์วิสัยทัศน์เรื่องระบบนิเวศนวัตกรรม หรือ Innovation Ecosystem การส่งเสริมสตาร์ทอัพและการวิจัยเชิงลึก เพื่อสร้างงานสร้างอาชีพในพื้นที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่และทั่วประเทศ นี่คือการพยายามเปลี่ยนสนามรบจากความขัดแย้งของตัวบุคคล ไปสู่การแข่งขันทางปัญญา แต่ถึงกระนั้นเส้นทางสู่ชัยชนะแบบแลนด์สไลด์ สิบ เขตเชียงใหม่ ยังคงมีความท้าทาย ทั้งจากคู่แข่งที่เข้มแข็ง และการปรับเปลี่ยนตัวผู้สมัครที่ต้องใช้เวลาพิสูจน์ว่า จะได้รับการยอมรับจากคนในพื้นที่จริงหรือไม่ ซึ่งจุดนี้เองที่อาจกลายเป็นจุดที่ทำให้เกมเปลี่ยนได้เสมอ หากผลลัพธ์ไม่เป็นไปตามเป้าที่วางไว้ สรุปภาพรวมของการเคลื่อนไหวในครั้งนี้ เราได้เห็นการปรับตัวครั้งสำคัญของพรรคเพื่อไทย ที่พยายามสร้างภาพลักษณ์นักบริหารมืออาชีพ ที่พร้อมจะคุยกับทุกคนที่มีอุดมการณ์เดียวกัน การตอบรับสัญญาณจากอภิสิทธิ์เวชชาชีวะไม่ใช่เรื่องเล็กๆ แต่มันคือการส่งข้อความถึงสังคมว่า ถึงเวลาแล้วที่ประเทศต้องเดินหน้าด้วยนโยบายที่จับต้องได้ ไม่ว่าจะเป็นการยกเครื่องการศึกษาเพื่อสู้กับ เอ ไอ การสร้างเศรษฐกิจมูลค่าสูงผ่านสตาร์ทอัพ หรือการแก้ไขปัญหาปากท้องด้วยนวัตกรรมใหม่ๆ ทุกสิ่งล้วนผูกโยงอยู่กับความมุ่งมั่นที่จะพาไทยก้าวสู่ประเทศรายได้สูง โดยมีเชียงใหม่เป็นโมเดลต้นแบบของชัยชนะที่พวกเขามั่นใจอย่างเต็มเปี่ยม แม้จะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์หรืออุปสรรครายทาง แต่เพื่อไทยยืนยันชัดเจนว่าพวกเขาไม่กังวล และพร้อมจะเดินหน้าตามกฎหมายและเจตนารมณ์ของประชาชน การเมืองหลังจากนี้จึงไม่ใช่เรื่องของสีเสื้อ แต่คือเรื่องของใครที่จะทำได้จริง และใครที่พร้อมจะร่วมทาง เพื่อพาสังคมก้าวข้ามผ่านวิกฤตเดิมๆไปสู่ความหวังครั้งใหม่ที่ทุกคนรอคอย น่าติดตามเหลือเกินครับว่า เมื่อวันเลือกตั้งมาถึง ภาพที่อภิสิทธิ์และเพื่อไทยอาจจะมานั่งทำงานร่วมกันนั้น จะเป็นเพียงภาพในจินตนาการ หรือจะเป็นหน้าประวัติศาสตร์ใหม่ของการเมืองไทยที่ทุกคนต้องจารึกไว้จริงๆ